เราก็มาอยู่สำหรับเกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมใหม่ประจำสัปดาห์อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็มีให้เราได้โหลดได้เล่นแล้วก็เป็นเกมใหม่อยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to.
เกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือแล้วก็เป็นแนวสายลับกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า I Am Your Beast นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสายลับที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว เหมือนว่าเราเนี่ยจะถูกตามล่าจากทางฝั่งขององค์กรของเราเอง ไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยได้ไปทำอะไรไว้นะครับเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับองค์กรของเราแล้วก็หลบหนีให้ได้ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆเพราะว่าในระบบ combat ของเขาเนี่ยหรือว่าระบบการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างจะดีในการหลบหนีนะครับเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับเราสายลับต่างๆ แล้วเราเนี่ยจะต้องแย่งอาวุธมาจากสายลับคนที่เราไปต่อสู้ด้วยให้ได้นะเพื่อต่อสู้กับคนต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งอาวุธปืนที่เราสามารถเก็บได้เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ปืนพกไรเฟิลแล้วก็รวมไปถึงกับดักที่เราเนี่ยยังสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลย ตัวเกมนะครับมันจะมีการผสมแนว free running นิดหน่อยก็คือการวิ่งในการต่อสู้ด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกมันจะออกแนว comic นิดหน่อยนะครับ มันจะเป็นงาน art หน่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยครับเปิดให้เฉพาะในทางฝั่งของ iOS เท่านั้น Android เนี่ยยังไม่มีให้โหลดนั่นเองนะฮะ เกมแนว Action อาร์ พี จี แนวสไตล์ Genshin Impact กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Duet Night Abyss นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ตอนนี้เปิดให้ test beta กันนะครับก็สามารถเข้าไป test กันได้ตอนนี้เปิดให้ test จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี สไตล์อนิเมะนะครับที่เราเนี่ยยังสามารถเลือกถืออาวุธได้ สอง รูปแบบเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นทั้งอาวุธยิงไกลแล้วก็อาวุธตีใกล้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ มีตัวละครที่ค่อนข้างจะแฟนตาซีมากๆ ตกแต่งตัวละครได้เปิดกาชาได้ เช่นเดียวกันกราฟิกค่อนข้างสวย แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นของตัวเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะไป test นะครับก็สามารถเข้าไปลอง test กันดูได้นะเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจ พอสมควรกราฟิกสวยมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นั่นเองนะฮะเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันบ้างแล้วก็เป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะกินสเปคโคตรๆนะครับเพราะว่าใช้ Unreal Engine ห้า ในการสร้างอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Legend of Ymir นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับตอนนี้ยังไม่เปิดใน store ไทยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับไปเล่นใน store ฝั่งเกาหลีได้นะครับเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่อยู่ในธีมแนวเทพเจ้าในสงคราม Ragnarok นั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยยังสามารถเลือกคลาสได้อยู่สี่คลาสตัวละครแล้วก็จะมีทักษะในการเลือกอีกเพิ่มเติมค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยนะครับภาพกราฟิกไม่ต้องพูดถึงนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับตัวเกมนะครับก็ยังมีระบบที่เยอะตามนะครับทั้งการ craft ของหาอาหารตีไอเทมหรือว่าอัปเกรดแล้วก็รวมไปถึงการสวมใส่ไอเทมให้แก่ตัวละครของเราก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับเกมแนวต่อสู้ อาร์ พี จี แล้วก็เป็นแนวเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Tribe ไนน์ นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะมีเรื่องราวที่อยู่บนเมืองตัวของนิโกโตเกียวนะครับที่ถูกหุ่นยนต์เนี่ยยึดครองอยู่นะครับเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับหุ่นยนต์แล้วก็ทวงคืนอิสรภาพมาให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องรวบรวมเหล่าผู้คนนะครับไปต่อสู้ซึ่งผู้คนเนี่ยก็จะเป็นเด็กหนุ่มต่างๆนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถจัดทีมได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวละครไหนไปต่อสู้กับเรานะครับแล้วก็ในการต่อสู้เนี่ยมันจะช่วย combo กันด้วยนะครับระหว่างการต่อสู้สามคนนะครับเนาะแล้วก็การต่อสู้ของตัวเกมนี้มันจะมีการโจมตีหนักโจมตีเบาแล้วก็โจมตีแบบพิเศษก็มีเหมือนกันแล้วก็จะมีระบบการหลบด้วยนะครับมันจะผสม Hack and Slash เข้าไปด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกมันจะมีอยู่สองรูปแบบก็จะเป็นแนว Pixel Art แล้วก็บวกผสมแนวสมจริงเข้าไปด้วยในระหว่างการต่อสู้ ส่วน Pixel Art เนี่ยครับจะเป็นกราฟิกในตอนสำรวจ map นั่นเองนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านให้เราได้ดูกันด้วยนะครับเป็นอีกเกมนึงที่เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้แล้วก็มีเนื้อเรื่องให้ติดตามด้วยเหมือนกันนั่นเองนะฮะเกมแนวผ่อนคลายเล่นสนุกเล่นชิวๆกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Now Here นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Now Here เนี่ยจะเป็นเกมแนวเรียงเหรียญที่จะบวกผสมแนวป้องกันฐานเข้าไปด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นฮีโร่ต่างๆนะครับที่จะมาต่อสู้กับเหล่าปีศาจในตัวเกมนี้ยังสามารถจัดทีมเหล่าฮีโร่ได้มากถึงห้าตัวละครเลยนะครับแล้วก็เมื่อเราเรียงเหรียญได้ตรงสีฮีโร่นั้นๆก็จะเป็นการโจมตีทางฝั่งศัตรูนั่นเองนะครับถ้าเราทำ combo ได้เยอะตัวละครของเราก็จะสามารถทำลายศัตรูได้เยอะเช่นเดียวกันด้วยนะครับตัวเกมก็จะมีระบบการเปิดกาชาปองให้เราได้ไปเลือกตัวละครใหม่ๆมาเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็ผสมแนว roguelike เข้าไปด้วยนะครับอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Arena of Dragon Challenger นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับปีศาจที่จะมีภาพกราฟิกในสไตล์การ์ตูนจีนเลย แล้วก็เสียงพากย์เป็นจีนทั้งหมดเลยนะเป็นเกมจีนนั่นแหละนะครับตามที่เราเข้าใจ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยครับต้องบอกเลยว่ามีปีศาจให้เราได้จัดการกันค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าตัวเกมมันจะเป็นแนวสไตล์ roguelite ตายแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็กลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับเรานี่ก็จะเจอบอสที่จะดักรอเราอยู่ด้วยนะครับถ้าเราชนะบอสนะครับเราเนี่ยจะได้ของรางวัลมาอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวไอเทมต่างๆเราเนี่ยก็ยังสวมใส่ได้ แล้วก็รวมไปถึงตัวละครอื่นๆเราเนี่ยก็ยังสามารถเลือกเล่นได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวผ่อนคลายเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Tsuki Tree House นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นน้อนกระต่ายนะครับที่จะไปเปิดร้านชาให้แก่เหล่าสัตว์ต่างๆ ให้ได้มากินนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมบริหารจัดการนั่นแหละนะครับที่เราเนี่ยจะต้องชงชาไปเรื่อยๆยิ่งเราเนี่ยเล่นไปเยอะเท่าไหร่ตัวของร้านของเราเนี่ยก็จะมีความใหญ่เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะครับอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะยิ่งทันสมัยเพิ่มขึ้นด้วย เช่นเดียวกันกราฟิกที่ค่อนข้างที่มีความน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมชิลอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Deep Rock Survival นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นคนขุดเหมืองแร่นะครับที่เราเนี่ยจะต้องดำดิ่งไปขุดเหมืองแร่ แต่ว่าในการขุดเหมืองแร่เนี่ยหรือว่าขุดแร่ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีความง่ายนะเพราะว่าตัวในระหว่างการที่เราขุดอยู่นะครับตัวของสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเหมืองเนี่ยมันจะมาทำร้ายเราเราเนี่ยจะต้องปกป้องตัวเองหรือว่าเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับซึ่งในการเอาชีวิตรอดเนี่ยเราเนี่ยก็จะมีอาวุธปืนนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆหรือว่าฆ่าศัตรูได้เยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยก็ยังสามารถอัปเกรด skill เพิ่มเติมหรือว่า skill ติดตัวให้ได้เรื่อยๆนั่นเองเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นระหว่างการเล่นนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว roguelite ด้วยนะครับนะเมื่อเราตายเนี่ยเราเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยเลยมากนะครับภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะฮะเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี กันบ้างแล้วก็เป็นแนวสไตล์อนิเมะกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Enigma of Zephyr สำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่จะรวมเหล่าอนิเมะในเรื่องต่างๆเนี่ยมาไว้อยู่ในเกมเดียว แต่ว่าจะเป็นรูปแบบที่แบบเป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับแล้วก็การแต่งตัวต่างๆเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะครับถ้าดูดีๆเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีด่านให้เราได้ไปผจญภัยกันเยอะเหมือนกันตัวเกมเนี่ยหลักๆ มันจะเป็นการเล่นแบบเนื้อเรื่องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็เราเนี่ยสามารถจัดทีมได้มากถึง หก ตัวละครเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเกมยังมีระบบกาชาปองให้เราได้ไปเลือกเปิดกันด้วยนะ ส่วนกราฟิกเนี่ยจะเป็นรูปแบบ ทรี ดี เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้ เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม พี ซี สายฮาที่ลงให้บนมือถือกันอีกอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Liar Bar นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นกับเพื่อนฮาได้ก็คือเราเนี่ยจะต้องลงการ์ดที่ตัวเกมเนี่ยเขากำหนดให้ว่าเป็นการ์ดอะไร เมื่อเราลงการ์ดเสร็จนะครับให้เพื่อนของเรานะครับสามารถทายได้ว่าเป็นการ์ดที่ถูกตาม quest หรือว่าเป็นการ์ดที่ไม่ใช่การ์ดตาม quest ก็ได้เหมือนกัน หากเพื่อนของเราทายถูกนะครับเราเนี่ยจะต้องไปเล่นเกม Russian Roulette เลยสำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม Russian Roulette จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องวัดดวงกับอาวุธของเราที่เรามีในการกดลั่นไกใส่เรานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้มากถึง สี่ คนเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครภายในเกมก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ด้วยนะครับ ก็ภาพกราฟิกเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนอยู่เหมือนกัน ตัวเกมเป็นลิขสิทธิ์แท้โดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวแก้ไขปริศนากันบ้างนะครับแล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Duck Detective นั่นเองนะครับหรือว่านักสืบเป็ดที่เราเนี่ยจะต้องไปสืบคดีในสถานที่ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเกมสัตว์นะท่านผู้ชมก็จะเจอเหล่าสัตว์ต่างๆ ที่เราเนี่ยต้องไปทำคดีกัน แล้วก็ในการทำคดีของเกมนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ มันจะมีความยากที่แตกต่างกันไปด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในระดับยากเลยแหละ เพราะเราเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาด้วยกันเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจภาษาอังกฤษก่อนถึงจะเล่นเกมนี้ได้เข้าใจสำหรับตัวภาพกราฟิกเองเนี่ยมันจะเป็นภาพกราฟิกแนว ทรี ดี เลยทีเดียวค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้ว ตัวเกมตอนนี้ในเวอร์ชันมือถือเปิดให้ลงทะเบียน แต่ว่าในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยเปิดให้บริการกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากไปลองเล่นในทางฝั่ง พี ซี ก่อนนะครับก็สามารถไปลองเล่นในทางฝั่ง พี ซี ก่อนได้นั่นเองนะฮะ Turn Based อาร์ พี จี กันอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Red Covenant นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสาวน้อยที่ได้รับพลังจากสายเลือดโลหิตของเหล่าทวยเทพนะที่จะต้องออกไปผจญภัยในดินแดนแห่งความมืดเพื่อไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยเป็นแนว turn-based แบบ real-time นะครับก็คือเราเนี่ยจะสามารถปล่อยให้ตัวละครเราเนี่ยตีเองได้แล้วก็เรามีเพียงหน้าที่ในการกด skill เท่านั้นก็พอแล้วก็การจัดทีมของตัวเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถจัดทีมได้มาก สาม ตัวละครเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีระบบการเปิดกาชาปอง แล้วก็สามารถอัปเกรดเหล่าตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่จะ เป็นเกมต่อสู้ในโลก Open World กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Crystal of Atlan นั่นเองนะครับตัวเกมนี้นะครับจะมีคลาสตัวละครให้เราได้เลือกเล่นกันเนี่ยอยู่สี่คลาสตัวละครแล้วเราเนี่ยสามารถไปเปลี่ยนกันได้ว่าเราเนี่ยจะเอาตัวละครเพิ่มเติมในส่วนไหน แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นในอาชีพพื้นฐานก่อนนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมี combo ที่เยอะมากๆ เพราะตัวเกมเนี่ยมันจะให้ skill มา ห้า skill เลยในระหว่างการเล่นมีทั้ง ultimate ด้วยเหมือนกัน combo ได้เยอะมากๆขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยว่าจะ combo อย่างไร ตัวเกมนะครับมันก็จะมีการอัปเกรดเหล่าตัวละครได้ด้วย หรือว่าสวมใส่ item ให้แก่ตัวละครได้ด้วยนะครับหลักๆของตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆ เพื่ออัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นมุมมองบุคคลที่สามสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมี skill ให้เราอัปเกรดเยอะมากๆด้วยเหมือนกันโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Grand Mountain Adventure ทู นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นภาคที่สองกันแล้วนะครับสำหรับตัวเกมแนวสไตล์กีฬาแนวสโนว์บอร์ดที่เราเนี่ยจะต้องสไลด์ลงในเทือกเขาหิมะนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็มีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปเล่นกันแล้วก็เล่นชิวๆกันได้นะครับด่านมันก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปด้วยตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการแข่งกับเวลาซะส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกค่อนข้างที่สวยเลยนะครับเนาะในแต่ละด่านด้วยแล้วก็ map ภายในเกมค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับตัวเกมนะครับจะสามารถเล่นได้หลากหลายแบบเลยนะครับทั้งการโดดร่มนะครับหรือว่าจะเป็นการโหนสลิงระหว่างการใช้สโนว์บอร์ดได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวขับรถแข่งรถดวลหนึ่งหนึ่งกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า ที ดี ซี เอ็กซ์ Traffic Driving Zone นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถดวลหนึ่งหนึ่งที่จะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างที่สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะมีหน้าที่ในการกดในการเร่งความเร็วหรือว่าในการเข้าเกียร์เท่านั้นเลยนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องเข้าเกียร์ให้ตรง checkpoint ให้ได้นะครับถ้าเราเข้าเกียร์ตรง checkpoint นะครับความเร็วของรถของเราเนี่ยก็จะเร็วขึ้นกว่าฝั่งตรงข้ามมากๆนั่นเองนะครับตัวเกมยังมีรถให้เราเลือกขับกันค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยแล้วก็ของแต่งรถเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับไม่ได้มีแค่รถอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบห้า เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม